สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูไอที Channel นะครับ ก็จะมาพาทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับ ด้วย Google Form ตอนนี้จะเป็นการทำแบบทดสอบชนิดปรนัย 1 ตัวเลือกนะครับ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มสร้างแบบทดสอบเนี่ยนะครับ เราจะต้องเตรียมทรัพยากรนั่นก็คือ เตรียมข้อสอบนะครับ เตรียมรายละเอียดนะครับว่า เป็นแบบทดสอบอะไรนะครับเราจะให้มันมีหัวข้ออะไรบ้างอยู่ในแบบทดสอบของเรานะครับ เช่นให้มีรหัสผ่านไหมนะครับ เป็นหัวข้อว่าอะไร มีคำอธิบายนะครับคำอธิบาย มีรายละเอียดของผู้กรอกข้อมูลนะครับ ผู้สอบ แล้วก็เริ่มทำแบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบเราจะมีกี่ข้อ 5 ข้อ 10 ข้อ 20 ข้อก็แล้วแต่นะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง 5 ข้อนะครับ เป็นแบบทดสอบปรนัยวิชาภาษาไทยนะครับ เมื่อเราเตรียมแบบทดสอบนะครับ โดยการพิมพ์ในโปรแกรม Word หรือ Notepad ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มลงมือทำโดยการเปิดเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วโดยทั่วไปเขาก็จะมาที่ปุ่ม 3 ปุ่มนี้แล้วก็ไปที่ Google Drive ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือก Google Form ออกมาใช้งาน ทีนี้มีวิธีที่เร็วกว่านั้นครับ ผมจะพิมพ์เข้าไปตรงนี้เลยคำว่า form นะครับ นี่ไหมครับ form.new นะครับ แค่นี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่ Google Drive นะครับ มันจะเพราะว่าเราล็อกอินด้วยGmail อยู่แล้ว มันก็จะขึ้นมาที่ฟอร์มไม่มีชื่อนะครับ ฟอร์มอันดับแรกนะครับ ฟอร์มจากฟอร์มไม่มีชื่อผมจะขอพักเอาไว้ก่อนนะครับ พักเอาไว้แล้วก็เปิดข้อมูลของเราที่เราได้เตรียมมานะครับ เตรียมมาแล้วนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะคัดลอกแล้วก็วางไปฝั่งทางด้านของ Google Form เลยนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับอันดับแรกแบบทดสอบนี้นะครับ ชื่อแบบทดสอบเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ว่าแบบทดสอบอะไรนะครับ คัดลอกมา Ctrl C Ctrl V มาว่าแบบทดสอบปรนัยวิชาภาษาไทยนะครับคำอธิบายนะครับ เราก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับ เราก็คัดลอกมาเลยนะครับคำอธิบายว่าอย่างไรนะครับ มีคำอธิบายว่าอย่างไร นะครับ วางลงไปคำอธิบาย นะครับ แบบทดสอบนี้เป็นแบบเลือกตอบ 1คำตอบนะครับ มี 5 ข้อ ข้อละ 2 คะแนน รวมเป็น 10 คะแนนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอต่อมา เราจะให้มีรหัสนะครับกรอกรหัสแบบง่ายๆนะครับกรอกรหัสแบบง่ายๆทำไมจำเป็นจะต้องมีรหัสครับเผื่อบางทีเราลืมมาเปิดมาปิดนะครับ เวลาในการสอบอัตโนมัตินะครับ เด็กทำแบบทดสอบชุดที่ 1 อาจจะเห็นชุดที่ 2ทำชุดที่ 2 ที่ 3 สเปะสปะไปทั่วเลยนะครับ เราจึงมีมาตรการป้องกันไว้นิดนึงนะครับ โดยการใส่คำตอบนะครับที่เป็นรหัสไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณใส่รหัสไม่ถูกคุณก็จะเข้าไปกรอกรายละเอียดส่วนอื่นไม่ได้นะครับอันนั้นก็คือเราจะใส่ให้กรอกรหัสตรงนี้นะครับ การกรอกรหัสก็จะเป็นคำตอบสั้นๆนะครับ เป็นคำตอบสั้นๆจำเป็นต้องตอบนะครับ เป็นคำตอบสั้นๆแล้วนะครับจำเป็นต้องตอบ เสร็จแล้วให้มาเลือกที่ปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อกำหนด การตรวจสอบการตอบนะครับ คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย จากข้อความสั้นๆมันจะบอกว่าข้อความนี้จะกรอกเป็นตัวเลข เราเปลี่ยนจากตัวเลขนะครับ ให้เป็นนิพจน์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ตรงมีนะครับ ตรง รายละเอียดของนิพจน์ทั่วไปเนี่ยให้ตรงกับก็คือให้มันตรงกับ ที่เราจะกำหนดให้รูปแบบที่เราจะกำหนดให้นะครับ เราอาจจะใส่เป็นตัวเลข หรืออาจจะใส่เป็น ตัวอักษรก็แล้วแต่ตัวเลขกับตัวอักษรรวมกันก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใส่ง่ายๆนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6นะครับ ถ้าตอบไม่ถูกจะให้บอกว่าอย่างไรนะครับ ถ้าตอบไม่ถูกจะให้บอกว่าอย่างไร นะครับ ตรงนี้เราอาจจะเอาใส่ไว้ในตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับเมื่อกี้ก็ลืมใส่เข้าไปนะครับ บอกว่าคุณกรอกรหัสไม่ถูก ต้อง คุณกรอกรหัสไม่ถูกต้องแค่นี้พอนะครับ บอกว่าคุณกรอกรหัสไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเราพิมพ์ใส่ตรงนี้ไว้เราก็คัดลอกมาด้วยนะคัดลอกมาวางตรงนี้เลยครับ จะได้ไม่ต้องพิมพ์นะครับเนี่ยแทบจะไม่ต้องพิมพ์เลยนะครับเมื่อถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจำเป็นแล้วนะครับ ต้องกรอกถ้าไม่กรอกหน้านี้ มันจะผ่านไปอีกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งตอนครับ เราจะตัดตรงนี้ออกเป็นตอนนึงนะครับ ต่อไปเราจะตอนที่ 2 ก็คือมาที่เพิ่มส่วนนะครับ มาที่เพิ่มส่วนเห็นไหมครับ พอมาที่เพิ่มส่วนเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็น ส่วนของ ข้อมูลนะครับ ข้อมูล เพิ่มส่วนมาเนี่ยจะเป็นส่วนของข้อมูลนะครับ ผู้ทำแบบทดสอบนะครับ ข้อมูลผู้ทำแบบทดสอบ ใส่ชื่อให้มันนิดนึงนะครับข้อมูลผู้ทำแบบทดสอบนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มครับ เริ่ม เพิ่มคำถามขึ้นมานะครับคำถามก็คือ เราจะให้เขาใส่คำว่ากรอกให้เลือกเอาเองนะครับว่ามีคำนำหน้านะครับ คำนำหน้า ก็คือถ้าเราไม่ใส่คำนำหน้าเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ใส่ชื่อเลย บางคนอาจจะใส่ บางคนอาจจะใส่เต็มเด็กหญิงเด็กชาย บางคนอาจจะใส่ดอจุดชอจุดดอจุดยอจุดพวกนี้นะครับ เพื่อให้เป็นแนวเดียวกันนะครับสวยงามด้วยนะครับ ให้ เราจะเพิ่มให้เขาเลือกเอาเองว่าเขาเนี่ย คำนำหน้าว่าอะไรนะครับผมจะนี่ครับพอได้ตรงนี้เราคัดลอกตรงนี้มานะครับ เด็กหญิงเด็กชายคัดลอกครับ Ctrl C แล้วมานะครับ มาวางตรงนี้นะครับปุ๊บเห็นไหมครับเด็กชายเด็กหญิงก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะครับจำเป็นต้องตอบนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็อาจจะมีนาย นางสาวนะครับ แต่ ในที่นี้ผมจะทำ ระดับชั้นแค่ป .4 ถึงป .6 ครับช่วงชั้นที่ 2 เพราะฉะนั้น ก็ไม่น่าจะมีนางสาวมีนายนะครับ เพราะว่าเด็กแค่ป .6 นะครับประมาณนี้นะครับ หรือท่านจะมีไม่มีก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาเราก็มาเพิ่มนะครับ เพิ่มคำถาม ตอนนี้ถึงจะใส่ได้ครับว่าชื่อนามสกุลนะครับ ชื่อนามสกุลใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ แล้วตรงนี้ เราอาจจะ เพิ่มนะครับ ชื่อนามสกุลแล้วนะครับเนี่ย คำอธิบายนะครับ จะใส่คำอธิบายด้วยนะครับคำอธิบายก็คือไม่ต้องนะครับใส่ คำนำหน้านะครับไม่ต้องใส่คำนำหน้า เพราะว่าคำนำหน้า นะครับ เพราะว่าคำนำหน้าเราใส่ไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เด็กมาเลือกตรงนี้แล้วติ๊กตรงนี้แล้วนะครับพอติ๊กตรงนี้แล้วมันจะขึ้นมาอัตโนมัติแล้วว่าเขาเป็นคำนำหน้าเด็กหญิงหรือเด็กชายนะครับ พอถึงตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยเราจะใส่ คำอธิบายไว้ตรงใต้ตรงนี้นะครับ ใต้ชื่อนามสกุลนี้ให้มาที่ปุ่ม3ปุ่มนี้ครับ แล้วก็มาการตรวจสอบมาที่คำอธิบายนะครับ เพิ่มคำอธิบายเข้าไป แล้วก็วางเข้าไปครับ ไม่ต้องใส่คำนำหน้ามันจะขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็จำเป็นต้องกรอกนะครับ ต่อมาเรียนอยู่ชั้นนะครับ เราก็เพิ่มคำถามขึ้นมานะครับ วางเข้าไปครับ Ctrl V ลงไปเรียนอยู่ชั้น เรียนอยู่ชั้นนี่ให้เขาเราจะเลือกนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับป .4/1 ป .4/2 ถึงป .6/2 นี่ครับเพราะว่าเด็กผมเนี่ยมี ชั้นละ2ห้องนะครับเสร็จแล้วเรามาเลือกตรงตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกแล้วก็วางลงไป Ctrl V ลงไปเห็นไหมครับป .4 ป .5 ป .6 ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว โดยไม่ต้องพิมพ์ให้ยากเลยครับ แล้วก็จำเป็นต้องตอบนะครับ ต่อมา เลขประจำตัวนักเรียน ตรงนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ผมจะให้ใส่นะครับ แต่ผมจะไม่บังคับ ก็คือเป็นการฝึกเด็กไปในตัวว่าเด็กจะต้องรู้จักแล้วก็จำเลขประจำตัวตัวเองได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการเรียนออนไลน์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะใช้เลขประจำตัวนักเรียนเนี่ยเป็นรหัสอ้างอิงนะครับผมก็เพิ่มคำถามขึ้นมาอีก แล้วก็ใส่เข้าไปว่า เลขประจำตัวนักเรียน อันนี้เป็นคำตอบสั้นนะครับ เด็กก็จะกรอกเข้าไปเองนะครับ แต่ผมตรงนี้ ผมจะไม่จำเป็นครับ ผมจะไม่ติ๊กเอาไว้นะครับ บางทีเด็กบางคนอาจจะลืมนะครับ ลืมจริงๆนะถ้าเขาไม่กรอกตรงนี้นะครับ มันอาจจะ ไม่ได้สอบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผมจะไม่จำเป็นนะครับ ต่อมานะครับเลขที่นะครับ เลขที่ง่ายๆนี่คงจะจำได้อยู่นะครับ ก็มานะครับใส่คำว่าเลขที่เข้าไปนะครับ ก็เป็นคำตอบสั้นๆนะครับ เลขที่นี่ก็จำเป็นนะครับมา เสร็จแล้วครับ ในส่วนที่ 2 ส่วนของข้อมูลของผู้ทดสอบ ต่อมาผมจะแบ่งส่วนอีกแบ่งส่วนหนึ่งนะครับ มาโดยการเพิ่มส่วนตรงนี้ พอถึงส่วนที่ 3 ตรงนี้นะครับ เราจะบอกว่าให้เริ่มทำแบบทดสอบได้นะครับก็วางเข้าไปครับเริ่มทำแบบทดสอบได้ แล้วก็เพิ่มคำถามขึ้นมานะครับ คำถามข้อแรกเราก็คัดลอกมาเลยครับข้อ 1 สัตว์ใดมีขนาดลำตัวใหญ่ที่สุดCtrl C มาวางคำถามลงไป นะครับพอวางคำถามลงไปเสร็จปุ๊บ นะครับเรามาเลือก ตรงนี้เลยครับเรามาเลือกตรงนี้เลย นะครับเลือกตรงนี้ ตัวเลือกนะครับทั้ง4ตัวคัดลอก Ctrl C แล้วมาคลิกตรงตัวเลือกที่1 Ctrl V ลงไปนะครับมันก็จะได้กอไก่ขอไข่คอควายมาแล้วทีนี้เราจะทำการเฉลยไปด้วยเลยนะครับเฉลยไปด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแต่การที่เราจะเฉลยได้เนี่ยเราจะต้องไปปรับตรงนี้นิดนึงครับ มาปรับตรงนี้นิดนึงครับมาตรงนี้ครับมาตรงรูปฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้นะครับมันก็จะมี3หมวดนะครับให้เลือกก็คือหมวดทั่วไปการตั้งค่าในหมวดทั่วไปนะครับ พวกรวบรวมที่อยู่อีเมลพวกนี้นะครับเราจะ เด็กที่ส่งมาเนี่ยจะมีอีเมลเราก็จะรวบรวมไว้นะครับแต่อันนี้ ผมไม่ใส่นะครับเพราะถ้าผมใส่ตรงนี้มันจะมีอีเมลขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้บางทีเนี่ยตอนนี้เรายังไม่จำเป็นต้องใส่อีเมลเราก็จะ ข้ามไปก่อนจำกัดการตอบได้เพียง1ครั้งตรงนี้น่าจะใส่ไว้นะครับน่าจะใส่ไว้เพราะว่าถ้าเด็กสอบเนี่ย ต้องสอบได้ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าผม จะทำการทดลองสอบดูก่อนผมจะยังไม่ปิดตรงนี้นะครับผมจะเปิดเอาไว้ก่อนให้ตอบได้หลายครั้งก่อนนะครับแก้ไขได้ไหมหลังส่งนะครับตรงนี้แก้ไขไม่ได้นะครับดูแผนภูมิสรุปดูไม่ได้นะครับไม่ให้ดูนะครับตอนนี้ยังไม่ให้ดูมาดูการนำเสนอนะครับงานนำเสนอแสดงแถบความคืบหน้าสับเปลี่ยนคำถามไหมนะครับตอนนี้คำถามผมยังไม่ต้องสับเปลี่ยนนะครับผมจะไว้สับเปลี่ยนตอนเป็น post test นะครับ pre test นะครับพวกนี้ แสดงลิงก์ไหมแสดงลิงก์เมื่อเขาตอบเสร็จมันจะมีลิงก์ให้เขาคลิกขึ้นมาดูนะครับตอนนี้ยังไม่แสดงนะครับต่อมานะครับอันนี้ครับที่สำคัญคือแบบทดสอบนี้นะครับเราต้องตั้งให้เป็นทำให้เป็นแบบทดสอบนะครับเลื่อนเปิดมานะครับ ส่งคำตอบเลยไหมรู้ผลทันทีเลยไหมว่าสอบได้เท่าไหร่ หลังจากการสอบ นะครับประกาศผลคะแนนทันทีนะครับส่วนข้อไหนผิดข้อไหนถูกนี่ผมยังไม่นั่นครับเผื่อบางทีเขาเอาไปบอกกันนะครับเขาอยู่ด้วยกันสอบด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับส่วนค่าคะแนนนี่ก็ยังไม่แจ้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราทำให้เป็นแบบทดสอบแล้วเนี่ยเราก็กดที่บันทึกครับ บันทึกแล้วนะครับความแตกต่างเป็นยังไงมาดูนะครับ จากเมื่อกี้นะครับเนี่ยเราคลิกเห็นไหมครับจากเมื่อกี้นี่ไม่มีตรงนี้นะครับมันจะมีพอเป็นแบบทดสอบเราจะมีคำว่าเฉลยคำตอบขึ้นมาเราก็คลิกเข้าไป นะครับ มีลำตัวใหญ่ที่สุดก็คือช้างนะครับในบรรดาสัตว์ทั้งหมด4อย่างนี้นะครับช้างนี่คือเฉลยคำตอบแล้วก็ให้คะแนนเท่าไหร่นะครับเรากำหนดเอาไว้แล้วว่าตอนแรกให้คะแนนนะครับข้อละ2คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่ค่าคะแนนเป็น2คะแนนเสร็จแล้วก็ตอบเสร็จสิ้นนะครับ ต่อมา ข้อต่อมานี่นะครับคล้ายๆกันนะครับก็คล้ายกับข้อแรกนะครับ ตัวเลือกเหมือนกันเลย ผมจะใช้การทำสำเนาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกข้อที่ 2 นี่นะครับ ข้อที่ 2 Ctrl C มาแล้วก็มาใส่แทนที่ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไป ส่วนตัวเลือกนี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเฉลยคำตอบนะครับ เอาช้างออกนะครับ สัตว์ใดวิ่งได้เร็วที่สุดในบรรดาทั้งหมดนี้มานะครับ ก็คือข้อ 2 เสร็จแล้วค่าคะแนนก็2นะครับ เพราะว่าเราคัดลอกหน้ามามันจะเหมือนกันหมดเลย ตอบเสร็จสิ้นนะครับจำเป็นด้วยนะครับ ลืมนะครับ ใส่จำเป็นนะครับ อย่าลืมนะครับ ข้อ 2 เสร็จแล้ว ต่อมาข้อ 3 ข้อ 3 นี่จะรูปแบบต่างเขานิดนึงนะครับ ก็คือเราจะใส่รูปตรงนี้ก่อนนะครับ บอกรายละเอียดว่าดูรูปภาพสัตว์ต่อไปนี้นะครับCtrl C มา ตอนนี้ผมยังจะไม่เพิ่มคำถามครับ ผมจะใส่เป็นเพิ่มชื่อและรายละเอียดก่อนให้ใส่รายละเอียดตรงนี้ก่อน รายละเอียดแบบไม่มีชื่อเนี่ยวางลงไปครับ ดูรูปภาพแล้ว ดูรูปภาพสัตว์ต่อไปนี้นะครับดูรูปภาพสัตว์ต่อไปนี้ รูปภาพสัตว์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาที่เพิ่มรูปภาพครับ รูปภาพเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับ เราควรไปปรับขนาดให้มันขนาดพอเหมาะที่เราจะนำมาใช้แล้วก็เท่ากันก่อนครับ บางภาพถ้าเราโหลดมาเนี่ยมีขนาดใหญ่มากจะทำให้เราโหลดช้าเวลาเราโหลดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีเอาคุณจะเอาจากกล้องไหมนะครับ คุณจะเอาจากกล้องนะสมมติว่า เครื่องของเราเนี่ยมีกล้องหน้านะครับ หรือกล้องเนี่ยนะครับ หรือตาม URL บางทีเรามีเก็บรูปภาพไว้ฝากรูปภาพไว้นะครับ เราอาจจะเอา URL มาวางก็ได้ มี photo มี Google Drive นะครับ รูปภาพเราอยู่ใน Google Drive ไหม หรือให้ Google เนี่ยค้นหารูปให้นะครับ แต่ผมจะใช้การอัปโหลดนะครับ เพราะว่าผมเตรียมไว้แล้ว แล้วก็มาที่เรียกดูนะครับ เห็นไหมครับ เรียกดูอันดับแรกเขาบอกว่ารูปเสือนี่ครับนี่รูปเสือกด Open ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือผมปรับขนาดแล้วครับปรับขนาดไว้ที่ประมาณ 300 พิกเซลก็จะเร็วหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับ ถ้ามันใหญ่มากเนี่ยมันจะโหลดช้าแล้วก็เสียเวลาในการปรับนะครับรูปแรกรูปอะไรนะครับ เราจะบอกไหม เราก็บอกว่ารูปภาพที่1รูปที่1นะครับรูปที่1บอกแค่ว่ารูป ที่1นะครับรูปที่1นี่นะครับ Ctrl C ไว้นะครับ ต่อมา บอกว่าให้นะครับ เราจะใส่ 3 รูปนะครับ ต่อไปรูปแมวแล้วก็รูปสุนัขนะครับ ก็มาที่เพิ่มรูปนะครับ เรียกดูแมวนะครับ นี่นะครับแมว กด Open มานะครับ อันนี้คือข้อดีเห็นไหมครับ ข้อดีของการปรับขนาดรูปไปแล้วนะครับ โหลดเร็วแล้วก็ โหลดเร็ว แล้วก็ขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับขนาดให้ยากนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูป2นะครับต่อมาเพิ่มอีกรูปนึงนะครับ เพิ่มรูปภาพจากการอัปโหลดเรียกดู ต่อมารูปสุนัขเนี่ยครับรูปสุนัขกด Open ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วครับเมื่อ นึกชื่อนะครับรูปที่3นะครับมีอยู่3รูปเนี่ยนะครับ3รูปเสร็จแล้วเราถึงจะมาเพิ่มตรงนี้ครับส่วนข้อ3สัตว์ใดเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ตรงนี้นะครับกดเพิ่มคำถามครับทีนี้ถึงจะเป็นคำถาม วางลงไปครับวางคำถามลงไปมาคัดลอกเอาตัวเลือกนะครับคำตอบนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ เฉลยเลยนะครับเฉลยก็คือ สุนัขก็เลี้ยงแมวก็เลี้ยงเสือก็เลี้ยงถูกทุกข้อนะครับ2คะแนน เสร็จสิ้นจำเป็นนะครับต่อมา เราจะคัดลอกมาเลยก็ได้ครับ แล้วก็มาข้อ 4นะครับผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ข้อ 4คัดลอกตัวเลือกมานะครับ ตรงข้อ 4 นี้ต้องลบออกก่อนครับเพราะคัดลอกมาแล้วมันเกินนะครับวางลงไปนะครับ เห็นไหมครับสัตว์ใดไม่กินพืชเป็นอาหารนะครับเฉลยครับพอดีเลยเฉลยเสือครับข้อ1นะครับ เฉลยนะครับเสือ2คะแนนเสร็จสิ้นนะครับ จำเป็นนะครับต่อมาข้อ5คัดลอกมาอีกครับทำสำเนามานะครับข้อ5นกชนิดใดบินไม่ได้นะครับ ข้อ5นกชนิดใดบินไม่ได้ ลบออกไปครับ มานะครับคัดลอก ตัวเลือกมานะครับวางลงไปเห็นไหมครับ นกชนิดใดเฉลยครับนกชนิดใดบินไม่ได้นกเพนกวินครับ2คะแนนนะครับเสร็จสิ้นจำเป็นเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วครับ การทำแบบทดสอบแบบปรนัยชนิด1ตัวเลือกนะครับเลือกตอบ1ตัวเลือกที่ถูกที่สุดเท่านั้นนะครับทีนี้เราจะทำการทดลองนะครับทดลองดูว่าฟอร์มของเราเนี่ยถูกต้องใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับเบื้องต้นก็ตรวจสอบก่อนนะครับก่อนที่จะส่งออกนี่นะครับก่อนที่จะส่งไปให้ นักเรียนหรือผู้อื่นเขาทำแบบทดสอบเนี่ยตรวจสอบดูก่อนนะครับเบื้องต้นว่าถูกต้องไหมใส่อะไรเกินใส่อะไรตกไหมนะครับ ตรวจสอบดูเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็มาคลิกที่ ส่งครับทีนี้การส่งเนี่ย มันก็จะบอกว่าส่ง ผ่านอะไรครับอันดับแรกอีเมลนะครับเราก็มานั่งกรอกอีเมลแล้วก็ส่งไปส่งฟอร์มนี้ไปนะครับอันนี้มันสะดวกครับมันหลายคนนะครับต่อมานะครับ ลิงก์ครับคัดลอกลิงก์ ที่อยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะยาวมาจากนี้นะครับถ้ามีวิธีการทำให้ลิงก์สั้นลงก็มากดที่คำว่าตัด URL ตรงนี้ให้สั้นลงใช่ไหมครับมันจะย่อ URL ให้โดยอัตโนมัติเสร็จแล้วเราก็กดคัดลอกครับคัดลอกไว้แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปปล่อยใน Facebook ในเว็บไซต์ที่เราโรงเรียนหรือเว็บไซต์ห้องเรียนของเราหรือทางไลน์ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้ามาทำการทดสอบตามวันเวลาที่เรากำหนดนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งครับมาตรงนี้ครับนี่ เครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่านี่เขาเรียกว่าการฝังครับมันฝังโค้ด HTML เนี่ยเราก็จะเอาโค้ดตรงนี้ครับโค้ดทั้งหมดตรงนี้ไปใส่ไว้ในหน้าเว็บของเราสมมติเรามีห้องเรียนนะครับ สมมติเรามีห้องเรียนอยู่แล้วนะครับมีห้องเรียนอยู่แล้วอย่างเช่น นี้นะครับผมมีห้องเรียนอยู่แล้วสาธิตให้ดูนะครับอย่างนี้นะครับผมมีห้องเรียนอยู่แล้วนะครับมีห้องเรียนอยู่แล้วผมจะเอาโค้ดมาใส่แบบไหนใส่แบบนี้นะครับมาดูนะครับ สาธิตให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ครับเราเอาโค้ดมาใส่แล้วมันจะฝังแบบนี้ครับเนี่ยแบบทดสอบอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราจะทำการทดสอบโดยไม่ต้องไปที่หน้า Google Form นะครับเพราะว่าเราเอา Google Form มาฝังไว้ในหน้าเว็บของเราแบบนี้แล้วเราก็ทำการทดสอบได้เหมือนกัน นะครับแต่ ฟอร์มนี้ปิดลับอยู่นะครับยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดให้เด็กทำการทดสอบนะครับทีนี้เราก็มา เราจะเอาแบบลิงก์นะครับเราเอาลิงก์เราเอาไว้แล้วนะครับฝังเรายังไม่ฝังนะครับต่อมาทำการทดสอบนะครับฟอร์มก็กดไปแท็บใหม่นะครับแล้วก็วางลงไปครับ Ctrl V ลงไปกด Enter ครับ มันก็จะโหลดหน้าฟอร์มของเราขึ้นมานะครับ นี่นะครับฟอร์มของเราขึ้นมาทีนี้ถ้าเราอยากให้มันมีหัวด้วยสวยงามเราก็ต้องไปออกแบบมานะครับอันดับแรกเราไปออกแบบมาหรืออีกวิธีหนึ่งเราก็เลือกเอาหัวสำเร็จรูปที่เขามีโดยการมาที่ปรับแต่งธีมนะครับแล้วก็เลือก รูปภาพนะครับอันนี้รูปภาพของ Google เขาไว้มีไว้ให้นะครับมีธีมสำเร็จรูปไว้ให้นะครับเราก็เลือกมาอันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับการสอบเช่นผมจะเอานี้นะครับเนี่ยเกี่ยวข้องกับการสอบมันก็จะมีปากกาดินสอแบบนี้แล้วก็แทรกเข้ามานะครับทีนี้จากหัวฟอร์มของเราเนี่ยนะครับหัวแบบทดสอบของเราล้วนก็จะมีหัวขึ้นมารูปภาพขึ้นมานะครับแต่ไม่มีรายละเอียดถ้าเราอยากให้มีรายละเอียดเราก็ไปสร้างนะครับออกแบบมาจากข้างนอกแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับทีนี้ มาดูใหม่ครับทีนี้ผมจะ refresh หน้าก่อนนะครับพอ refresh หน้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไหมครับหัวเข้ามาแล้วทีนี้ พอมีหัวเข้ามาแล้วทีนี้เราก็ทำทดลองทำนะครับเช่น เด็กบอกว่า อยากลองดูนะครับว่าใส่อะไรนะใส่เลข เบอร์โทรศัพท์ครูหรือเปล่า กดปุ๊บ กดปุ๊บไม่ถูกกรอกไม่ถูกลองดูสิครับ1 2 3 4 5 6 7 8ไหมลองเดานะครับเด็กเดา ไม่ถูกครับทีนี้ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะครับที่เราไม่ให้เด็กทำก่อนนะครับถ้าเราไม่มีรหัสเนี่ยเด็กเจอเด็กก็ทำได้เลยนะครับถ้าเราไม่ปิดเอาไว้นะครับทีนี้ถ้าเราจะให้เด็กสอบเราก็ค่อยบอกรหัสว่าให้เราไปสอบเย็นนี้นะครับเวลาเท่านั้นถึงเท่านั้นครูจะปิดแล้วนะให้ทำ เวลา5 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่มหลังจากนั้นครูจะปิดรหัสผ่านก็คือ1 2 3 4 5 6นะนักเรียนนะพอนักเรียนได้แล้วก็กดไหมครับพอใส่ถูกแล้วกดปุ๊บถัดไป นะครับถ้าถูกมันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างของข้อมูลผู้ทำแบบทดสอบใช่ไหมครับก็ใส่ว่าเด็กชายอะไรชื่ออะไรอ่ะชื่อเด็กชายเขาบอกว่าไม่ต้องใส่คำนำหน้าใช่ไหมครับก็ใส่ ชื่อ เด็กชายสมบัติ มั่นเรืองศรีนะครับ เรียนอยู่ชั้นป 5/1 เลขประจำตัว1 2 3 4นะครับเลขที่1เลยนะครับเห็นไหมครับกรอกรายละเอียดครบเรียบร้อยนะครับถ้าถูกก็จะถัดไปได้นะครับคลิกที่ถัดไปได้นะครับ มาแล้วครับถึงหน้าทำแบบทดสอบเริ่มทำแบบทดสอบเริ่มทำแบบทดสอบข้อ1สัตว์ใดมีลำตัวใหญ่ที่สุดช้าง สัตว์ใดวิ่งได้เร็วที่สุดม้า จากรูปภาพเราไปนี้เสือแมว สุนัข สัตว์ชนิดใดเลี้ยงลูกด้วยนมอาจจะ ดูไปโอ้เลี้ยงลูกด้วยนมสุนัขเห็นท่านสุนัขให้นมลูกนะครับก็ตอบไปเลยว่าสุนัขนะครับ สัตว์ใดไม่กินพืชเป็นอาหาร นะครับเสือนะครับกินแต่เนื้อนะครับ นกชนิดใดบินไม่ได้นกเพนกวินนะครับเมื่อ ทำข้อสอบเสร็จทุกข้อแล้วก็ส่งคำตอบครับ เมื่อส่งคำตอบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับมาดูความแม่นยำนะครับก็จะทบทวนการทดสอบมาให้นะครับทีนี้ เมื่อทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราอยากจะดูว่าคนที่เข้ามาทดสอบของเรามีกี่คนแล้วได้เท่าไหร่แล้วนะครับได้คำตอบได้คะแนนเท่าไหร่นะครับจากการตอบเรามาดูที่แท็บที่2ตัวนี้ครับจากคำถามเมื่อกี้เราสร้างคำถามเรามาที่การตอบกลับครับมาที่การตอบกลับเห็นไหมครับมีการตอบกลับมาแล้ว1คน นะครับการตอบกลับอันนี้เป็นกราฟแสดงข้อมูลนะครับการตอบกลับ1คนได้8จาก10นะครับได้คะแนน8คะแนนจาก10คะแนนนะครับ อันนี้เห็นไหมครับเป็นค่าความถูกต้อง บอกไปนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะดูข้อมูลทั้งหมดทำยังไงครับมาตรงนี้ครับ มาตรง Spreadsheet นี่นะครับ Spreadsheet กดไป มันจะถามว่า Spreadsheet มีอยู่แล้วจะเลือกจาก Spreadsheet ที่มีอยู่หรือสร้าง Spreadsheet ใหม่อันนี้เรายังไม่มีนะครับเพราะเราเพิ่งสร้างฟอร์มเราก็ต้องสร้าง Spreadsheet ใหม่ก็มาที่สร้างนะครับ แล้วมันก็จะเปิด Google Sheet ให้โดยอัตโนมัติเห็นไหมครับใครมาสอบเท่าไหร่มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยครับนี่เข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ในนี้ก็เหมือนกับเป็น Excel ธรรมดานี่นะครับเราสามารถที่จะแก้ไขรายละเอียดอะไรต่างๆได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับย่อการลบการซ่อนการอะไรนะครับเห็นไหมครับได้คะแนน8คะแนนจาก10คะแนน รหัสที่กรอกคืออะไรมีคำนำหน้าว่าอย่างไรนะครับชื่ออะไรเรียนอยู่ชั้นไหนนะครับเรียนอยู่ชั้นไหน นะครับ มีเลขประจำตัว อะไรนะครับเลขประจำตัวนักเรียน เขาเลขที่สอบเลขที่ ในห้องเรียนเลขที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีข้อคำถามนะครับเราจะมีข้อคำถามมานะครับมีกี่ข้อ10ข้อ20ข้อ100ข้อก็ว่าไปมันจะมีแสดงขึ้นมาหมดทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้เขา ดูตรงนี้ทำยังไงนะครับไม่อยากให้ดู คะแนนว่าเขาตอบอะไรนะครับเนี่ยตอบอะไรถูกไม่ถูกเนี่ยให้เราปิดนะครับปิดค่าคะแนนตรงนี้ไว้นะครับให้แสดงเฉพาะคะแนนที่เป็นคะแนนรวมนะครับก็คลิกที่แท็บแรกนี้นะครับเลื่อนมาจนถึงแท็บสุดท้ายนะครับแล้วก็คลิกขวามันจะถามว่าแล้วเราก็จะทำการซ่อนนะครับ ซ่อนคอลัมน์เมื่อเราคลิกจาก i ถึง k ใช่ไหมครับจาก i ถึง m มันก็จะบอกว่าซ่อนคอลัมน์ i ถึง m เห็นไหมครับซ่อนแล้วนะครับก็จะมีแต่เราเท่านั้นที่ดูได้นะครับคนอื่นที่นักเรียนที่เข้ามาดูเนี่ยดูไม่ได้นะครับเสร็จแล้วตรงนี้ถ้ามันไม่สวยงามเราอาจจะเรียงใหม่ก็ได้นะครับเรียงใหม่ก็คือเอาเลขที่มาไว้ข้างหน้านี้ก็ได้นะครับนี่เลขที่ นะครับเอา คะแนนมาไว้ท้ายสุดนี่ก็ได้ครับคะแนนมาไว้ท้ายสุดนี่ก็ได้นะครับนี่ คะแนนมาไว้ตรงท้ายนี้นะครับ เลขที่มีเลขประจำตัวนะครับเลขประจำตัวนักเรียนอย่างนี้นะครับเรียงเพื่อความสวยงามมีเด็กชายมีชื่ออย่างนี้ก็ได้ครับแล้วมันก็จะบันทึกไว้ใน Google Drive ของเรานะครับ อยู่ใน Google Drive ของเราไม่ต้องกลัวหายครับพอเราทำงานปุ๊บมันจะทำการบันทึกเลยอันนี้ก็คือนะครับการสร้างแบบทดสอบ แบบปรนัยชนิดเลือกตอบเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียว สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณครูที่เข้ามาชมบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ลองเอาไปฝึกทำดูนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราจำเป็นจะต้อง จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้จะเอาไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ หากชมคลิปแล้วนะครับถ้าชอบก็รบกวนช่วยกด Subscribe นะครับสั่นกระดิ่งเตือนเอาไว้นะครับจะได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับจากทางช่องนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ